วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ นางสุวภาโควิฑูรกิจ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการแทรกซ้อนจากโรคไข้เลือดออก เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี นางสุวภาโควิฑูรกิจ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่จังหวัดตราด เป็นบุตรของนายพิษและนางบุญเกิด ชพานนท์ สำเร็จการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ปัจจุบันคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานที่บริษัทเลอปตีจำกัด ก่อนจะลาออกมาดูแลครอบครัว นางสุวภาเป็นแบบอย่างที่ดีในการอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เป็นผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม มีความขยันหมั่นเพียร จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่มั่นคง ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ด้านชีวิตครอบครัว นางสุวภาสมรสกับนายแพทย์ประภาพโควิฑูรกิจ มีบุตรธิดาสี่คน